เคยสงสัยไหมคะ ว่าเราจะสร้างเมืองที่เติบโต แต่ยังอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมได้ยังไง แบบที่ไม่ทิ้งโลกไว้ข้างหลัง การทางพิเศษแห่งประเทศไทย เขาเริ่มต้นเรื่องนี้จากสิ่งที่จับต้องได้ง่ายที่สุดค่ะ คือการใช้พลังงานสะอาดด้วยการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปบนหลังคาอาคารศูนย์บริหารทางพิเศษ รวมกำลังผลิตกว่า เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ ผลลัพธ์ที่ได้คือประหยัดค่าไฟได้ถึง สามจุดเจ็ด ล้านบาทต่อปี และลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้กว่า สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ตันต่อปีเลยค่ะ ซึ่งเทียบเท่ากับการปลูกต้นสักถึง สี่หมื่นเก้าพัน ต้น หรือพื้นที่ป่าประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ ไร่ โครงการนี้ยังได้รับการขึ้นทะเบียน ที เวอร์ หรือโครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจ จากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกด้วยนะคะ นอกจากไฟจากแสงอาทิตย์ภายในอาคารต่างๆ ก็เปลี่ยนมาใช้หลอดไฟ แอล อี ดี แบบประหยัดพลังงานทั้งหมดแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานหลัก ศูนย์ควบคุมทางพิเศษ หรือแม้แต่พื้นที่ปฏิบัติงานต่างๆ ซึ่งโครงการนี้ก็ได้รับการรับรองในโครงการ เลส หรือโครงการสนับสนุนกิจกรรมลดก๊าซเรือนกระจกจาก ที จี โอ เช่นกัน แม้แต่ในงานก่อสร้างก็ไม่มองข้ามนะคะ เพราะทางพิเศษฉลองรัช ส่วนต่อขยายที่กำลังจะก่อสร้างเร็วๆนี้ ได้เลือกใช้ปูนไฮดรอลิกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยร่วมมือกับสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทย และยังจัดกิจกรรมดีๆ อย่าง EXAT รักโลก ภายใต้โครงการ EXAT Power Green ที่ชวนประชาชนมาสร้างพื้นที่สีเขียว และเรียนรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมไปด้วยกัน สิ่งเล็กๆเหล่านี้รวมกันเป็นก้าวใหญ่ที่จะพาเราไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืนค่ะ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยใช้ทางพิเศษสายนี้เพื่อเดินหน้าไปสู่อนาคตที่สดใสด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจาก การทางพิเศษแห่งประเทศไทย